สวัสดีครับ มิตรรักนักสะสมผู้นิยมพระเครื่องของเก่าของหายากครับ วันนี้ภูมิใจนำเสนอพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์นะครับ วัดเครือวัลย์จังหวัดชลบุรี พระองค์นี้คือพระปิดตาพิมพ์ปั้น หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือพิมพ์วัดปากทะเล ซึ่งหลวงพ่อแก้วท่านได้สร้างพระปิดตาในสมัยที่ท่านจำวัดอยู่ที่วัดปากทะเลจังหวัดเพชรบุรีนะครับ จวบจนกระทั่งหลวงพ่อแก้วท่านได้ธุดงค์มาเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดเครือวัลย์จังหวัดชลบุรี ในยุคแรกๆนั้นเราจะเรียกว่ายุคลากซุง ซึ่งหลวงพ่อแก้วท่านก็ได้สร้างพระปิดตาเป็นพิมพ์ปั้นรอยองค์อย่างที่เห็นนี้นะครับ เดิมทีแล้วการสร้างพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนั้น หลวงพ่อแก้วท่านก็ไปมาหาสู่กับหลวงปู่จีน วัดท่าลาดเหนือจังหวัดฉะเชิงเทรา แล้วก็ไปเรียนวิชาการสร้างพระเนื้อผงคุกลักจากหลวงปู่จีน พระปิดตาหลวงพ่อแก้วเนื้อผงคุกลักพิมพ์ปั้นลอยองค์นี้ หรือเรียกว่าพิมพ์วัดปากทะเล สร้างในสมัยที่ท่านอยู่วัดปากทะเลหรือวัดเครือวัลย์นั้นไม่มีใครสามารถจะยืนยันได้ รู้แต่เพียงว่าพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนั้นมีความโดดเด่นในด้านเมตตามหานิยม จัดเป็นหนึ่งในห้าของพระปิดตาเบญจภาคีเนื้อผงคุกลัก หลวงพ่อแก้วเป็นชาวปากทะเลจังหวัดเพชรบุรีโดยกำเนิด ท่านเกิดราวปีพศสองพันสามร้อยสี่สิบ ได้บวชเรียนอยู่ที่วัดปากทะเล ท่านชอบธุดงค์ลอนแรมไปตามป่าเขาเป็นอาจิน มีวิชาอาคมแก่กล้า เมื่อประมาณปี สองพันสามร้อยหกสิบสี่ หลวงพ่อแก้วได้ธุดงค์มาปักกฎจำพรรษาอยู่ณวัดเครือวัลย์ ซึ่งขณะนั้นเป็นเพียงวัดร้างที่มีป่ารกชัด เต็มไปด้วยสิงสาราสัตว์ และด้วยความที่ท่านมีปฏิปทา มีวัดปฏิบัติที่ยึดมั่นในพระพุทธศาสนาอย่างแรงกล้า บวกกับความที่มีคุณธรรมและเมตตาธรรมสูง หลวงพ่อแก้วจึงเป็นเกจิอาจารย์ที่ได้รับความเลื่อมใสศรัทธาจากชาวบ้านในละแวกนั้น มักจะมีญาติโยมมากราบไหว้และขอเครื่องรางของขลังจากท่านอยู่เสมอ ด้วยความที่หลวงพ่อแก้ว ท่านมีเมตตาสูงต่อสัตว์โลกและไม่ยินดียินร้ายวางใจเป็นกลาง มีแต่มุทิตาจิต ย้อนหลังกลับไปเมื่อประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบปีก่อนถ้ามีใครเอ่ยถึงหลวงพ่อแก้วก็คงเป็นที่น่าประหลาดใจและสงสัยไปตามๆกันว่า หลวงพ่อแก้วท่านเป็นใครจำพรรษาอยู่ที่ใดมีความศักดิ์สิทธิ์น่าเลื่อมใสอย่างไรหรือไม่คำถามเหล่านี้ผู้คนพากันตั้งขึ้นมาสำหรับคนที่ไม่รู้จักท่านมาก่อนแม้แต่บุคคลที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงที่ท่านจำพรรษาในช่วงระยะเวลากว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีให้หลังจวบจนปัจจุบัน คำว่าหลวงพ่อแก้วนั้น คำคำนี้เป็นคำที่คุ้นปากคุ้นหูกันมากในหมู่สาธุชนคนทั่วไป เพราะเมื่อเอ่ยถึงหลวงพ่อแก้วแล้วทุกคนก็จะระลึกถึงคุณงามความดีและความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ของเครื่องรางพระเครื่องของท่าน แม้ว่าท่านจะล่วงลับเป็นเวลาเนิ่นนานแล้วแต่คุณงามความดีของท่านก็ยังปรากฏอยู่ความขลังความศักดิ์สิทธิ์ของท่านยังคงดังกึกก้องในโสตประสาทของสาธุชนทั้งหลายดุจดังท่านยังมีชีวิตอยู่กันนั้นคุณธรรมของหลวงพ่อแก้ว หลวงพ่อแก้วท่านเป็นพระที่มีคุณธรรมสูงมีคุณธรรมเป็นเวทมนต์คาถามีความขลังและศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวของท่านเองท่านได้ตั้งจิตอยู่ในพรหมวิหารธรรมมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาอันเป็นพื้นฐานของจิตใจที่ท่านได้ปฏิบัติมาตั้งแต่ตอนอุปสมบท จิตใจของท่านจึงเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักความเมตตา ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ท่านพลอยยินดีเมื่อเห็นเขาได้ดีและวางใจเป็นกลางไม่ยินดียินร้ายไม่เสียใจเมื่อผู้อื่นได้รับความวิบัติอาศัยความที่ท่านตั้งมั่นอยู่ในจิตเมตตาสูงเช่นนี้ การสร้างพระของท่าน จึงเป็นพระปิดตาเป็นส่วนใหญ่ เพราะอะไรหรือเพราะว่าท่านจะไม่หาโทษผู้อื่นและไม่เพ่งโทษผู้ใด ตั้งมั่นอยู่ในความเมตตากรุณาเที่ยงตรงต่อทั้งมนุษย์และสัตว์ เสมอเท่ากันหมดดุจดังผืนแผ่นดินที่มั่นคง ไม่ยินดียินร้ายในของหอมและของเหม็นที่พวกมนุษย์ทิ้งลงแผ่นดิน ฉะนั้นหลวงพ่อแก้วท่านได้วางจิตเป็นกลางไม่รักคนนั้นเกลียดคนนี้หรือชังคนโน้น ไม่ปรารถนาให้ผู้หนึ่งผู้ใดได้รับความเดือดเนื้อร้อนใจเพราะท่าน ท่านถือหลักว่าใครใคร่ได้ลาภจงได้ลาภใครใคร่ได้บุญจงได้บุญ วิธีการสร้างพระผงของหลวงพ่อแก้ว การสร้างพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนั้นไม่ได้มีอะไรมากเป็นพิเศษ โดยปกติแล้วหลวงพ่อแก้วท่านเป็นพระที่มีอุปนิสัยละเอียดรอบคอบเป็นปกติ ท่านเป็นผู้เห็นการไกล คือในขณะที่ท่านสอนบาลีไวยากรณ์อยู่นั้น ท่านก็ได้เก็บเอาผงที่ลบจากอักขระเอาไว้ เพราะการสอนหนังสือในสมัยนั้นจำต้องเขียนและลบตัวอักขระบนกระดานดำจริงๆ และนิยมกันว่าผงอักขระที่ลบจากการเรียนภาษาบาลี ซึ่งเขียนเป็นอักษรขอมมีความเข้มขลังและศักดิ์สิทธิ์ เนื้อหาการสร้างพระปิดตาเนื้อผงคุกรักของหลวงพ่อแก้วนั้น ท่านสร้างจากเนื้อว่านมงคลร้อยแปดชนิด ผสมด้วยผงพุทธคุณที่ท่านลบและก็เขียนจากกระดานดำ ผงพุทธคุณนี้ประกอบด้วย ผงตีนสิงเห ผงปัทมัง ผงอิทธิเจ ผงมหาราช ได้เกิดจากการเขียนยันบริกรรมคาถาและลบผงตามสูตร ผสมผงกับมวลสารที่หายากเป็นจุดกำเนิดแห่งความเมตตามหาเสน่ห์ เช่น ใบไม่รู้นอน ยอดสวาทต่างชนิด กาฝากลัก เกสรดอกไม้กาหลง ดอกบุญนาค ดอกนมแมว เกสรไม้ต่างๆ ที่มีตัวผึ้งและแมลงมาตอม ดินโป่งที่สัตว์ต่างๆมากินเป็นอาหาร เพราะเชื่อว่าเป็นต้นกำเนิดแห่งเมตตามหาเสน่ห์ ทำให้คนรักคนหลง ทำให้คนมาหา รวมถึงไม้พญาไก่กุก ซึ่งเป็นว่านที่ได้จากไก่ตัวผู้จะคาบไม้นี้มาเพื่อเรียกให้ไก่ตัวเมียเข้ามาหา ถือว่าเป็นไม้มหาเสน่ห์และมีความคล่องแคล่วในเรื่องของการทำมาหากิน เมื่อได้มวลสารทั้งหมดแล้วก็นำมาตากให้แห้ง แล้วมาบดเป็นผงให้ละเอียด ผสมให้เข้ากัน แล้วจึงนำมาเข้ากับน้ำข้าวเหนียว น้ำรัก ซึ่งเป็นตัวประสานก่อนที่จะนำไปกดลงในแม่พิมพ์ โดยปกติทั่วไปแล้วเนื้อหาของพระจะเป็นลักษณะสีน้ำตาล ออกแดง ถ้าเป็นพระที่เนื้อละเอียด เมื่อผ่านการใช้จะเกิดเม็ดลักขึ้น และจะเห็นเนื้อในละเอียดเป็นสีน้ำตาลดำออกแดง เนื่องจากพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์ทุกพิมพ์ทุกเนื้อมีมูลค่าการเช่าหาในตลาดสูงมากจึงทำให้มีพระเลียนแบบออกมาเป็นจำนวนมากทั้งพระเนื้อผงเนื้อตะกั่วทุกพิมพ์การพิจารณาความแท้ของพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนั้นต้องพิจารณาถึงเนื้อหาความเก่าเป็นที่สุดนะครับธรรมชาติของพระอายุเกินร้อยปีความแห้งความเก่าจะต้องเหมาะสมตามสภาพของความเป็นจริงทีนี้เราก็มาดูลักษณะของพระองค์นี้มีอะไรให้เราได้พิจารณาหลักการในการพิจารณาพระที่คนพันเอ็กนิรันดร์ได้นำเสนอท่านมีสามอย่างก็คือ หนึ่ง การเปลี่ยนแปลงที่ซับซ้อน สอง การเกิดที่ทับซ้อนและ สาม ความเปลี่ยนแปลงที่หลากหลายโทนสีต่างๆที่ทำให้เราเห็นเป็นหลักที่ใช้ในการศึกษาเรียนรู้เนื้อหาพระเก่านี่ครับท่านดูสิ่งที่อยู่ในมือดูกับตาของท่านผมเห็นอย่างไรท่านก็เห็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเราจะมาโต้แย้งก็โต้แย้งในสิ่งที่เห็นสิ่งที่ประสบพบเจอใช่ไหมครับไอการที่คนจะมาบอกว่าเก๊เก๊เก๊มันเป็นเรื่องง่ายเพราะคำพูดของคนคำพูดมันออกมาจากลิ้นลิ้นที่ไม่มีกระดูกดังนั้นง่ายครับที่จะสวดให้พระแท้เป็นพระเก๊ในขณะที่พระแท้เราดูไม่เป็นเราจึงต้องเรียนรู้ไงครับและวิธีการที่เราจะเรียนรู้ได้ง่ายได้เร็วก็คือใช้การขยายครับขยายดูเนื้อขยายดูการเปลี่ยนแปลงการทับซ้อนเห็นไหมความซับซ้อนที่เกิดขึ้นบนพื้นผิวพระเพื่อนๆจะพิจารณาดูความเก่าเก่าขนาดไหนมีการทับซ้อนมากน้อยเพียงใดการเปลี่ยนแปลงของลักษณ์และมวลสารองค์ประกอบที่เกิดบนพระเนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยพิจารณาถ้าเพื่อนๆเจอคนที่เขาไม่รู้เขามาตีพระเพื่อนๆว่าเก๊เพื่อนๆก็ต้องถามเขาว่าแล้วพระแท้เป็นอย่างไรกรุณาเอาพระแท้นะนะมาวางเทียบแล้วเรามาขยายเนื้อดูว่ามีการเปลี่ยนแปลงมากกว่าที่เห็นตอนนี้หรือไม่ใช่ไหมครับไอ้ที่บอกว่าของเขาแท้นั้นน่ะใครๆก็พูดได้ไอ้ใบเซอร์ที่บอกว่าเซอร์แท้น่ะนะใครๆก็มีได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นไอ้ใบเซอร์หรือว่าคำพูดที่บอกว่าแท้มันก็ไม่สามารถจะพิสูจน์ได้เท่ากับการที่คุณ มีพระอยู่ในมือแล้วนำมาขยายดูว่าองค์ประกอบส่วนประกอบต่างๆกายภาพการเปลี่ยนแปลงที่ท่านได้เห็นอยู่มันจริงแท้แน่นอนกะนั้นใช่ไหมนะครับถึงตอนนี้แล้วเพื่อนยังไม่คิดจะกด ซับสไครบ์ เพื่อติดตามรับชมคลิปใหม่ๆอีกหรือนะครับเป็นกำลังใจให้การนะเรียนรู้ศึกษากันไป เพราะพระแท้ในประเทศไทยตอนนี้นับวันจะล่อยหลอจะสูญหายไปเนื่องจากความไม่รู้ไม่เข้าใจการที่เราจะคุยกันต้องคุยกับคนที่ดูออกบอกได้อธิบายเป็นขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ